สวัสดีครับ มาพบกับงานจับคู่ปลาการ์ตูนประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับสำหรับคู่ที่หนึ่งก็เป็นเพอร์คูล่านะครับสำหรับเพอร์คูล่าคู่นี้ราคาคู่ละห้าร้อยบาทครับผม คู่ที่สองก็เป็นเพอร์คูล่าลายแปลกเช่นกันนะครับคู่นี้ราคาคู่ละหกร้อยบาทครับ คู่ที่สามเป็น Super Black Percula นะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละเจ็ดร้อยบาทครับผม คู่ที่สี่ก็เป็น Super Black Percula เช่นกันนะครับราคาเท่ากันเลยครับคู่ละเจ็ดร้อยบาทครับ คู่ที่ห้าก็เป็น Super Black Percula นะครับคู่นี้จะเน้นที่สีดำนะครับสีดำจะเข้มมากๆครับผม สำหรับใครที่ชอบแบบสีดำเข้มๆนะครับก็จัดคู่นี้ได้เลยครับผมคู่ละเจ็ดร้อยบาทครับ คู่ที่หกก็เป็น Super Black Percula เช่นกันนะครับราคาคู่ละเจ็ดร้อยบาทครับ คู่ที่เจ็ดเป็น เพอร์คูล่าลายแปลกนะครับ มีติด ปิกัสโซมานิดนึงด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละเจ็ดร้อยบาทครับ คู่ที่แปดก็เป็นเพอร์คูล่าลายแปลกเช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็ลายแปลกมากๆครับผม คู่นี้ราคาคู่ละแปดร้อยบาทครับ คู่ที่เก้าเป็นปลาการ์ตูน Snowflake นะครับสำหรับ Snowflake คู่นี้ก็ราคาคู่ละหกร้อยบาทครับ คู่ที่สิบก็เป็น ลูกครึ่งปิกัสโซกับเพอร์คูล่านะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละเจ็ดร้อยบาทครับ คู่ที่สิบเอ็ดนั้นเป็น ปิกัสโซผสมกับดาวินชีนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละแปดร้อยบาทครับ คู่ที่สิบสองก็เป็นเพอร์คูล่าลายแปลกเช่นกันนะครับ ก็ ลายสวยทั้งคู่เลยครับผมสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละแปดร้อยบาทครับ คู่ที่สิบสามก็เป็น ไฮบริดอีกแล้วนะครับระหว่างปิกัสโซกับเพอร์คูล่านะครับคู่นี้ราคาคู่ละแปดร้อยบาทครับ คู่ที่ สิบสี่ เป็น Super Black Snowflake นะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบห้า ก็เป็น อ่า ปิกัสโซไฮบริดนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับ คู่ที่ สิบหก นั้นเป็น ดาวินชีผสมปิกัสโซนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบเจ็ด เป็นปิกัสโซนะครับสำหรับปิกัสโซคู่นี้ราคาคู่ละ เก้าร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบแปด เป็นเพอร์คูล่าลายแปลกนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับ คู่ที่ สิบเก้า ก็เป็นเพอร์คูล่าลายแปลกเช่นกันนะครับ หางเขาจะเป็นสีดำทั้งคู่เลยนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับผม คู่ที่ ยี่สิบ เป็น Super Black Storm นะครับ คู่นี้สวยมากๆครับผม ตัวจริงสวยมาก สีสด สีเข้มนะครับ ก็คือสีขาว สีดำ สีส้มตัดกันแบบว่าสวยมากๆครับผม คู่นี้ราคาคู่ละ สองพัน บาทครับ คู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นี่สำหรับคนที่ชอบสีขาวบริสุทธิ์เลยนะครับ ขาวจั๊วะขาวทั้งตัวนะครับสำหรับ Snow Storm ครับผม คู่นี้ราคาคู่ละ สองพัน บาทครับ คู่ที่ ยี่สิบสอง เป็น Frostbite นะครับสำหรับ Frostbite คู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ ยี่สิบสาม ก็เป็น Frostbite เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้พิเศษตรงที่ว่ามี แถบสีฟ้านะครับ ตรงจุดสีดำครับผม ซึ่งจะเรียกว่า Black Ice นะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทเช่นกันครับ คู่ที่ ยี่สิบสี่ ก็เป็น Frostbite เช่นกันนะครับ แต่คู่นี้คือสีเข้มดุดันมากๆครับผม สีดำนะครับ ตัดกับสีขาวหน้าสีส้มนะครับ อันนี้สวยมากๆครับ คู่ละ แปดร้อย บาทครับ คู่ที่ ยี่สิบห้า ก็เป็น Frostbite เช่นกันนะครับ คู่นี้ก็สวยครับผม ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับ คู่ที่ ยี่สิบหก ก็เป็น Frostbite นะครับ สำหรับคนที่ชอบจุดจุดสีดำแบบละเอียดนะครับ เป็นจุดเล็กๆนะครับสำหรับคู่นี้ คู่ละ แปดร้อย บาทครับ คู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ก็เป็น Frostbite เช่นกันนะครับ เป็นคล้ายกับคู่ที่แล้วนะครับ เป็นจุดแบบละเอียดนะครับ จุดสีดำเล็กๆนะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับ คู่ที่ ยี่สิบแปด ก็เป็น Frostbite นะครับ สำหรับคู่นี้ก็สีสดมากๆครับผม แล้วก็เป็นจุดขนาดใหญ่นะครับ ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทเช่นกันครับ คู่ที่ ยี่สิบเก้า ก็เป็น Frostbite นะครับ สำหรับคู่นี้ก็สีสดมากๆเช่นกันนะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับ คู่สุดท้ายนะครับเป็น Super Black Snowflake นะครับ แต่ว่าสีดำนั้นจะเข้มมากๆนะครับ แทบจะเป็น Black Snowflake แล้วครับผม สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาท